สวัสดีครับบอมนะวันนี้บอมก็จะมารีวิวหลอดไฟ Bluetooth นะครับผมเป็นหลอดไฟ LED อ่ะที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้สูงสุดถึง 16 ล้านสี หลอดไฟตัวนี้จะเป็นหลอดไฟของ T3 นะครับผมและในการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน T3 เลยนี่ครับในการปรับเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีได้สูงสุดถึง 16 ล้านสีก็จริงนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเลือกซีนต่างๆได้นะมีให้เลือกเนี่ยมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ยังสามารถฟังตามจังหวะดนตรีหรือว่าปรับเปลี่ยนสีเนี่ยตามจังหวะที่เราพูดเนี่ยอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เลยนะครับผมตามที่เราต้องการและที่สำคัญนะยังสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะของหลอดไฟแล้วก็สามารถตั้งเคาน์ดาวน์ได้ด้วยนะครับผมเรามีหลอดไฟหลากหลายหลอดเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนสีพร้อมกันนะเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันนะได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถเนี่ยควบคุมหลอดไฟได้มากสุดถึง100กว่าดวงเลยทีเดียวนะครับผมในแอปพลิเคชันเดียวถ้าสนใจเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมที่ร้าน 365 Selection นะครับที่ Central Westgate หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆต่างๆนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ